ผมว่าไม่ใช่พี่อุ๋มอิ๋มว่ะ อุ้ย
เรียบร้อยชัดเลย
โอ้พี่
ไหนว่าตีได้ตักใจวะ
โอ้กุมารว่ะ
ไม่ไหวไม่ไหวแล้ว
จริง ไหวแล้ว
ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว
ข้างนอกอากาศก็เย็น
อะไรสะกิดอ่ะ
ขอกันนะ
อ้าวหมอนลอยมาได้ไงอ่ะ อะไรวะ
อ๋อคือกำลังอีก
หมอนมาได้ไงวะ
อุ้ย พี่เสือ
หนักจริง
โย่
อ่อนอย่างเงี้ยอ่อนเรียกว่าเกียร์มวย
โอ้ย
ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน อยู่กับบุ๋มอิ๋มอีกแล้วนะคะ ทุกคน แล้วก็อยู่กับน้องเอลิส เอลิสเหรอกล้องเอลิส เอลิส อยู่กับเอลิสนะคะ ทุกคน นี่ วันนี้นะคะอิงจะมาทำคลิปกับน้องเอลิสนะคะ ทุกคน แล้วก็ครอบครัวหัวฟ้านั่นเองค่ะ ทุกคน ตอนนี้นะคะ พี่เสือ น้องดีเมอร์ พี่ทีม แล้วก็เต้ยนะคะ อยู่ข้างล่างกันหมดเลยนะคะ ทุกคน แล้ววันนี้นะคะอิมจะมาทำคลิปเกี่ยวกับว่าแกล้งเมินนะคะ ทุกคน แล้วก็ประมาณว่าคุยกับเอลิสอะไรอย่างนี้นะคะ เอลิส ไม่ใช่แม่ทำคลิปก่อนเร็ว ใช่แม่ทำงานก่อนเร็ว ที่บ้านคนเยอะนะ พี่เสือก็มา มีเต้ย มีดีเมอร์อย่างเงี้ย มัน 4-5 คนเนาะ ก็จะกลัวคนนิดนึง ก็ไม่รู้ว่าจะทำรอดหรือเปล่า ถ้าเกิดว่าไม่รอดก็เดี๋ยวไปเปลี่ยนแผนละกัน เปลี่ยนแผนหน้างานเลยละกัน โอเคค่ะ เดี๋ยวอิมจะลงไปข้างล่างนะคะ ทุกคนไป
ไม่ใช่เราต้องมาเทปก่อน
ลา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 
พี่อิ่มสั่งอะไรมากินอ่ะพี่
เอลิสร้องทำไม โอ้เจ็บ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 
อยากย่างแมวอ่ะ
เธอ
เหม็นปากใครไม่รู้เนาะเอลิสเนาะ
เธอ
ดิมเมอร์อยากย่างแมวกินอ่ะ
หิวแมวจังเลย
หิวแมว
อีแมวมันอายุเท่าไหร่นะอิม
นี่ไง
แมวเนี่ย
นี่
ห้าห้าห้า
เธอพี่เสือถามทำไมไม่ตอบ
ห้าไง
อะไร
หามาม่า
พี่อิ่มเล่น Free Fire เนี่ยเหรอพี่
เออพี่วันนี้ stream Free Fire เป็นไงบ้างพี่
เออ
ฮะ
ดีตรงไหนวะอะไรเนี่ย
หิวว่า มีอะไรกินบ้างไหมเนี่ย
เฮ้ยตู้เย็นน่าจะมีนมอยู่อะพี่ผมอยากกินนมอ่ะพี่อิ่มหยิบนมให้หน่อยดิ
พี่เป็นไรอ่ะ
บี
อะไรวะเขาเป็นอะไรวะ
เอ้า อะไรของเขาวะ
หยิบเองก็ได้
เตง แปลกๆมองหน้าไหม
อันนี้ของใครอันนี้ใครซื้อมาเนี่ย
ใครมองอะไรอยู่มองนู่นกำแพงบ้าเหรอ
ของใคร
หลงตัวเองวะใครจะมอง
โอ้ยอยากกินมะปรางอ่ะ
อย่าไปบอกทุกทีเลย
ใครเรียกมาป่าวะอันนี้มันคือมะยงชิดไม่ใช่เหรอ
มยงคิด
เหรอ
Shit ยิ้มดูดิมันทาปากแดงไปแบบ
อะไร
จูบผู้ชาย
ดูได้ TikTok
อะไร อิ่มมันไม่สนใจเราพี่
ดิมเมอร์อิ่มไม่สนใจอ่ะ
ที่รัก
เกะกะจริงๆ
มันด่าแล้ว
ไม่เกี่ยวด้วย
พี่
ไม่เกี่ยว
โหมันแปลกๆอะ
พี่ก่อนเอง
เอ้ย
มึงก็ไม่ห้ามกูเลย
อุ้ยปิวปิว
เธอ
เป็นหัว
พี่เอ็ม
พี่มากินนมด้วย
เสียงวะ รำคาญเลยดิ
ฮะ เอ้า
มันบอกรำคาญพี่อ่ะบอกรำคาญพี่เสือ
รำคาญ น้ำไข่ดีม
ไม่มันพูดเมื่อกี้เลยบอกรำคาญพี่เสือ
ตอนนี้กูพุ่งเกินจะมาหยุดกูที
ไม่เป็นไรของมันนะพี่
กินไปเลยอ่ะ
พี่อิ๋มลูกค้าให้เซ็นสัญญาพี่ว่าไงโอมิอ่ะพี่ อ่ะไม่ตอบผมอีก
อะไรลบหมดเลย
งานการอ่ะพี่อิ๋มสัญญาลูกค้า story ว่าไง
ไม่แล้ววันนี้พี่อัดคลิปหรือยัง
อะไรไม่รู้ลบไปหมด
เอ้า พี่ต้องอัดคลิปนะพี่
พี่อิ๋มมีคลิปลงมาพวกเนี้ย
มีปะวะ
มันยังไม่รู้เลยว่ามีปะวะ
เอ๊ะเราจะไปรู้ปะ
แล้วพี่มีคลิปลงไหมอ่ะ
จะรู้กับพี่ไหม
เอ้าพี่ ไอ้พรุ่งนี้พี่ลงคลิปหรือเปล่าพี่
เออ
เดี๋ยวถ่ายกับยิ้มไงเดี๋ยว
ถ่ายยังไงพี่ถ่ายยังไง
ของเดย์
ออกเดย์เลยเหรอ
ก็น่ากลัว คนใส่
อะไรมาเก่าวะ กระจอกมากเลย
พี่
ผมว่าไม่ใช่พี่อุ๋มอิ่มว่ะ เฮ้ย
เรียบร้อยชัดเลย
ตีได้ตัดไก่มา
โอ้มาว่ะ
ไม่ไหวไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว
อากาศก็เย็น
อะไรสะกิดอ่ะ
ขอคอกันนะ
เอ้าหมอนลอยมาได้ไงอ่ะ อะไรวะ
อ๋อคุยกันบางที
หมอนมาได้ไงวะ
อุ้ย พี่เสือ
หนักจริง
โย่
อ่อนอย่างเงี้ยอ่อนเรียกว่าเกียร์มวย
โอ้ย อันตรายว่ะอันตรายจริง
เฮ้ยไหว
พี่อิ๋มเป็นไรพี่พรุ่งนี้มีคลิปลงปะเนี่ย
เอาโต๊ะพัง
เฮ้ยพี่
เป็นไรเก้าอี้หัก
เก้าอี้ผม
เรียบร้อยพี่
มันก็ปกติอยู่เนี่ย
เออหมาล่า
เอา
กิน
เอา
เออ
พี่เก้าอี้ผมเฮ้ยพี่
โอ้ย
โอ้เก้าอี้
พี่มันตีผม
โอ้
อะไรวะเนี่ย
เฮ้ยพี่เหี้ยแล้ว เฮ้ย
เฮ้ย
อะไรพี่
พี่ผมว่ามันแปลกๆนะ
เฮ้ย
เฮ้ย
น่ากลัว
เหี้ย
ไม่เล่นแล้ว
อาการมันแปลกๆอ่ะพี่
นมัสการ
ยิ้ม เป็นไรอ่ะ
เดี๋ยวแม่งปามัน
น่าเล่นจัง
กินข้าวเหนียว
ฮะ โคตรเหม็นเลยอะ
อยากระบายสี
เฮ้ย
เฮ้ย
พี่ผมว่าไม่ใช่พี่อุ๋มอิ๋มแล้วเนี่ยอันนี้ผมพูดจริงนะเนี่ย
พี่ ผมว่าอาการหนักนะ เฮ้ย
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 เอ็ม
พี่เอ็มเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย พี่
เสียงอะไรโอ้ตรงหัวเสียงอะไรเนี่ย
เฮ้ยเยอะพี่
พี่เอ้ยพี่ทีมไปดูดิ
ไปดูเหี้ยอะไรล่ะ
พี่เมียพี่ พี่ทีม
เดี๋ยวพวกมึงอะไรเนี่ย
เป็นเหี้ยอะไรมากับกูเนี่ย
ไอ้ทีมแตกนะทีม
พี่ทีม
ไปเอาออกพี่
โอ้ยพี่ก็ช่วยคนโตอ่ะพี่ไปดิ
เฮ้ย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 
เฮ้ย
ใจเย็นใจเย็น
เอามา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ใครแย่งของเล่น
ใจเย็น
พี่ถือไว้พี่ถือไว้พี่เดี๋ยวแตก
ทำไมแย่งของเล่นนะของเล่นอิ่มมาก
ปกติมีอาการนี้ไหม
ฟ้าแฟนไม่ทำอะไรมา
เออ
เอาดี
เฮ้ยพี่
จะเอ๋
เฮ้ย
อ้าวหายไปไหนแล้วอ่ะ
ไม่ใช่พี่ทีมอ่ะพี่ทีมอ่ะ
ไม่จะกลัวทำไมเนี่ยก็ดูดีดิ
พี่ก็เข้าดูมาหน่อยดิ
เราไปพร้อมกันเนี่ยไปพร้อมกัน
นี่
เออเนี่ย
จะเอ๋
พี่ทีม
หายเร็วจัง
พี่จับมันเถอะ แปลกๆว่ะ
ไปไหนแล้วอ่ะ
ยิ้มเป็นไรเนี่ย
มะนาว
อย่างมะนาว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเชี่ย
พี่ทีมไปดูเมียพี่
พี่เชี่ยวกลัว
เป็นพี่อ่ะ
ไปแล้ว
ปกติไม่เป็นอย่างเงี้ย
เดี๋ยวกระเป๋าพี่ก่อน ยิ้มใจเย็นใจเย็น
ไปแล้วนะ
เฮ้ยพี่ทีม
เดี๋ยวมึงจะกลัวอะไรเนี่ย
พี่ไม่ใช่อ่ะไม่ใช่พี่อิ่มอ่ะ
อยากกินน้ำแดงอ่ะ
ฮะ
ชัดละพี่
ปกติกินอะไรอ่ะฮะ
มะนาวอยู่นี่เอง
ว่าจะเฮ้ย
เฮ้ย
อันเนี้ยอะไรอันเนี้ยอะไร
พี่อะไรวะ
มาเล่นกันไหม
ไม่เล่น
ไม่
เล่นไม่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 เล่น
ไอ้ทีมแล้วมึงจะกลัวทำไมเนี่ย
เอ้าแล้วเขายืนนิ่งทำไมอ่ะ
แทนที่ไปดูแฟน
เออพี่ทีมไปดูดิ
พี่ไปดูแฟนหน่อย
พี่ไปดู
ไปดู
พี่ทีม
ทีมไปดู
มึงก็ไปดูกับ
พี่ทีมไอ้พี่เต้ยพี่เสือ
พี่เสือพี่
พี่เสือพี่ใหญ่สุดแล้ว
พี่ใหญ่
พี่ใหญ่สุดละ
แค่กูจับคอเขาได้
มาเล่นกันไหม
พี่จับช่วยจับหน่อยพี่
เออก็ไปจับคอดิ
อันนี้อะไรเนี่ย
เออใจเย็นพี่ใจเย็นใจเย็นครับใจเย็น
นะโมตัสสะภะคะวะโต
โอ๊ย
อะระหะโต
เฮ้ยเฮ้ย
ผมกลัวพี่
อะไร
พี่
หายไปไหนแล้ว จ๊ะเอ๋
พี่อิม
พี่อิ๋ม
ฮะ
พี่อิ๋ม
อิม
ฮะ
เป็นไรพี่
เป็นไร
หาอะไรเนี่ยหาอะไร
หาอะไร
เอ้า
หาอะไร
เอาแล้วพี่เป็นไรเนี่ย
หาอะไรไม่ได้หาอะไร
ไม่แล้วเมื่อกี้พี่เป็นอะไรเนี่ย
เป็นไรบ้าเหรอ
เนี่ย
เอาเมื่อกี้เธอจับเล่นของเธออะ
เอลิสไปไหนแล้วโอ๊ยทำไม ลงอย่างนี้เนี่ยเล่นอะไรไม่ได้เล่น
กระเป๋าพี่เนี่ยเรียงล่างมาเลยเนี่ยเมื่อกี้เนี่ย
ใช่เมื่อกี้พี่ลากขากล้องจากตรงเนี้ยไปนู่นอ่ะพี่
อีเพิ่งลงมาเมื่อกี้ เพิ่งลงอีเพิ่งเอาเอง
เนี่ยมะนาวอ่ะโยนมาเมื่อกี้หาดิใส่ผ้า
งานพี่เป็นไงบ้างนะเขาติดต่อมาไหม
confirm แล้วพี่
อ้าว
ไม่ confirm แล้วว่าไม่ใช่แล้ว
ไม่ใช่แล้วพี่
ไปนอนแล้วพี่เดี๋ยววันนี้พี่สวัสดีครับ
พี่ confirm แล้วพี่ไม่ได้แล้วพี่ต้องปิด
สวัสดีครับพี่เดี๋ยวผมไปนอนก่อนเพราะว่า
ต้องไปแล้วพี่ต้องปิด
อะไรกันอ่ะ
ผมว่า
ไฟนอนแล้วพี่ confirm แล้วพี่
เออปิดไฟนอน
ไม่
เธอ เธอเป็นไร
คุยเรื่องงานกัน
ไม่เมื่อกี้เธอเป็นไร
ไปแล้วไปแล้วพี่เจอกันเจอกัน
เป็นไร
คุยไม่ได้แล้วพี่คืนนี้
ไม่เมื่อกี้เธอทำอะไรเธอจำได้ปะ
พี่คุยกันตอนเช้าดีกว่าพี่
อะไรเขาเพิ่งลงนะเมื่อกี้คุยเรื่องเมื่อกี้อะไรกัน
ไม่เมื่อกี้ไงเมื่อกี้เธอเป็นอะไรเขาถามจริงเมื่อกี้
ไปนอนดีกว่าดึกแล้วไปนอนเดี๋ยวไป
เป็นอะไร
เฮ้ยเธอใส่ผ้าไหมเธอก็ใส่ผ้าอยู่
มานอน
นี่ไงคะ
นี่ เอ้าแล้วเธอเป็นไรอ่ะ
เป็นไรไม่เป็นไร เขาถ่ายคลิปแกล้งเฉย
อ้าว
อ้าว
อ้าวอีกแล้วอ่ะ
เมียใคร
โอ้ย
ตลอดเลยเจ้าเนี้ย กล้องตัวไหนพี่ตอนนี้ปะ
ไหนกล้องตัวไหน
โอ้ยไง
ตัวนี้ก็ไม่ได้เปิดนะอ้าว
โอ้
ดูไงก็ถืออยู่
โอ้โหเรียบร้อย
ว่าแล้ว
เล่นคอมดีกว่ากู
โอ้ คนเขาก็ตกใจกันจริง
กูวิ่งทั่วบ้านเลย
หัวร้อนอะไร นี่ตบกันด้วย อะไร
โคตรปั่นจัด
เป็นกูกูไม่กล้านอนด้วยอ่ะ
เอาผมกล้า
ทำไมอ่ะพี่เสือ นี่น้องเองนี่น้องเองร้อน
หลอนแล้วหลอนแล้วพี่เสือหลอนแล้ว
เสือร้อน
แบบนี้ด้วย
ไปละอัดดีด้วย ไปแล้วด้วย
เธอเล่นอะไรไม่รู้เรื่องเล่นอะไรตอนดึก
ไม่ดีกว่า
คนละมุมคนละมุมแยกแยก
มันไม่ใช่เวลาที่จะพูดเพราะว่าพี่เคยนอนข้างล่างไง
ข้างล่างเจออะไรปะบ้านเรามันก็ไอ้นี่เยอะอยู่แล้วนะเธอมาเล่นอะไรแบบนี้
ค่อยรอดค่อยรอด พี่เคยนอนข้างล่างเปล่า
ผมเหรอ
ไม่เมื่อก่อนพี่นอนข้างล่างไง
ผมนอนแต่ข้างบนนะพี่แต่ข้างล่างก็เคยนะ
เมื่อก่อนนอนข้างล่างตลอดเลย
เจออะไรวะ
เขาขอลูกแก้แล้ว
เฮ้ยเหี้ยตกใจเลยสัสเหี้ยอะไร อะไรเธอ
พี่อิ๋มอย่างเงียบดิพี่
พี่เป็นไร
พี่อิ๋ม
ฮะ
หลอนแล้วอ่ะตอนเนี้ย
โอ้ยหลอนแล้วเนี่ย
หลอนหมดแล้วเนี่ย
โอ้
แกล้งเฉยนางรักพี่แกล้งเฉย พี่แกล้ง
อืม แกเฉยใช่ไหม
พี่แกล้ง
อืม
ฝากไปคลิปด้วย โอเคค่ะทุกคนก็จบคลิปเท่านี้นะคะนี่ก็เป็นการแกล้งของครอบครัวหัวฟ้านะคะแล้วก็ ไม่ได้ตกใจเสียงกรี๊ดได้ดิว ก็ พฤติกรรมนี้นะคะไม่ควรทำตามนะคะทุกคนแต่ว่าอะไรที่พี่ทำไปเมื่อกี้นะคะพี่ขออนุญาต จุดเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนก็นั่นแหละค่ะทุกคน ฝากกดติดตามพวกเราครอบครัวหัวฟ้าด้วยนะคะแล้วก็ฝากกดไลค์คลิปนี้ด้วยบ๊ายบายไว้เจอกันคลิปหน้าครับ